ครับสวัสดีเด้อพี่น้อง อยู่สุขุสุขคนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ทางวัดปะเราตะแม่เฮาก็มีกิจกรรมคือเก่าเนาะ กิจกรรมในด้าน สิ่งปลูกสร้างเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิม้างซะก่อนเนาะม้างห้องน้ำ เพราะว่ามันเก่าโดนแล้วนะครับ หลายปี20-30 ปี แล้วก็ทรุดโทรมเนาะ ทรุดโทรมแห้ง ทางเจ้าภาพเพิ่นก็เลย เบิ่งแล้วเห็นความสำคัญเนาะ เพราะว่ายามมีการมีงานบ้านเฮามีกิจกรรมหลายๆอย่างหลายแนว แต่ว่าห้องน้ำมัน ทรุดโทรมนะ เจ้าภาพเพิ่นก็เลย สิเฮ็ดให้10ห้องเนาะ ห้องน้ำ10ห้องนะครับ มื้อนี้ทางทีมงานก็เลยมาม้างเนาะม้างหลังเก่าออก สำหรับเจ้าภาพก็คือ ปูดองเนาะปูดอง รสปุ้งแล้วก็ นางอ่อนลูกสาวเพิ่นพร้อมครอบครัวบุตรธิดาสุขุสุคน ผู้สิมาสนับสนุนในการสร้างเนาะ นะครับ10ห้องนะครับสร้าง10ห้องแล้วก็สิปู กระเบื้อง ทางขุด หลังเก่านะครับปูกระเบื้องขุดประมาณ100กว่ากล่องนะครับ140-50กล่อง ก็เป็นเงินหลายเติบนะครับก็ขอขอบคุณเด้อเจ้าภาพเด้อ ขอให้สุขภาพพลามัยแข็งแรงเด้อ ครอบครัวเจ้าภาพเพิ่น พร้อมทั้งพี่น้องผู้มา ซอยงานทางวัดสุขุสุคนพี่น้องสู่ ไทยบ้านมันเราแตะเมียพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลเนาะ ก็ไปชมกันนะครับขั้นตอนปฏิเฮ็ดอิหยังแน่เนาะ ก็มีหลายผู้หลายคนนะครับผู้เฒ่าผู้แก่พ่อจำ นะครับ ก็ได้มาเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานเนาะ เพื่อเป็นแรงใจในส่วน พ่อใหญ่จำก็มาซุมือนะครับ มาทางวัดเนาะ
นักตัวพ่อใหญ่ นักตัว เป็นแรงบ่ ว่าพยาบาลพยาบาล หาลงครอบกำแพงหรอกพยาบาล ไว้ก่อน หาถูกกำแพงรถท่านเขาจะออกรถก็ได้ บ่ ดึงกำแพงออกจะเอารถคันน่ะ พยาบาลต้องตัวกลับบ้าน
ต่างคนจังหน่อย แม่ ไว้ดีๆนะไว้ดีๆนะ ต่างเด้ท่านว่าเสือ นุ่งได้ เสือเหลือง
บ่คนละล้าน2 ล้าน
เสือไล่เสือยังกระนุ่งบ่ได้เดี๋ยวไปต่างกันอยู่เลย ตัวนั้นบ่ออกว่าตัวนั้น ตัวนั้นบ่ออกว่า ใช้ละกรรมการ เอาตั้งกระติไปล้อมไป กิโลไก่ดิ
เอาลงไปแล้วใส่อยู่หุ่นทุกคน ใส่อยู่ที่จะเปลี่ยนเป็นอะไร
ใส่
มันจะเสียว่าจะพอไล่ของไล่ของแบบอะไรที่เอา
เอา
ใส่อยู่หุ่นเลย
เอากันการด้วยเลยครับน้ำมันจะหัวเสียหัวหนึ่ง
รักกันได้ยังว่าไปถึงบ้างเบิด
ย่างออกจากงูเราแพ้หัวเหี่ยวหล่นนะ
เอาหวานเบิดรถเอาหวานเบิดรถ
มันจำเป็นดิ
ถ้ากดเพชรกระด้าง
ใส่เยอะๆตัวพวกใหญ่
ที่ไปมุ่งโลไก่ไฟนั่นเจ้ามันกันเนี่ย เดี๋ยวไปมุ่งโลไก่ครับ
บอกเลยว่าจะเฮ็ดเที่ยวเดียวรอด
ออกตามันจิกายาก
มันจะบ่เป็นขั้นตอน
กาอะไรอะไรเนี่ยมัน
มั่งมันโลด เป็นบ่หลงบ่เล่งบ่งามบ่
จะตกใจจะขึ้นน้ำสอดเรื่องไทยกอไผ่ก็มีอยู่
ที่ข้าไปฉีดไปท้ายกับคือแฟนเพื่อนมาใส่
เอ๊ะขอขึ้นกระไรพื้นอยู่ตัวโอ้ขาจะบุ
กอไผ่ไก่ยี่ดอก
มันมาสวมของผมแล้วนอน
มั่งเบิดส่วนว่าซั่น มาขึ้นเด้อมาขึ้นเด้อ
มามันจำดอกจอไม่ขึ้นให้ดอก มั่งเบิดบ่บ้านเพิ่นให้มั่งเบิดอยู่ครับ บัวมั่งเบิด
แม่นแล้วเอาอัดลาดด้วย
อัดตามเลยสิโอ้ เอาขึ้น ไปมันต่ำๆเลย ว่านี่ให้กี่ได้ก็นี่เห็นมองว่ามันจะขึ้น
นี่ นี่ละผู้นี่ละ
งานน้ำกันเลย
อ้าวว่านี่ มันจะใหญ่กว่านี้เนาะ
ว่าที่ว่าตัวนี้มันเป็น
ฮะ
ตัวนึงที่ตัวนึงที่
ทางนี้ใช่ไหม
รวมกันเลย
วางเอา
มันใส่กำแพงเนาะใส่กำแพง ยับยับมาน้ำกัน หาตรงไหนมาหาตรงไหน จอกำแพง นั่งใกล้กัน
รถก็อยู่จอมันนี้หอดก็ว่านเด้อพี่น้องเลย
บ่ว่า
แกดินเขาอยู่
มื้อนี้เขาแก่อยู่มื้อนี้
มื้ออื่นพอดีได้ลงไม่หรอก แต่ก็ย่องแรงกัน30รถมีอยู่หรอ
ว่ามีแล้ว30
เอาให้มันสูงกว่าปกติเลย
มันสูงกว่าตัว ก็พื้น
พื้นนี่รถ
มันสูงกว่าพื้นเลย
น้ำเทพื้นได้
เอาไว้ใส่ก็ไว้ตั้งเขาบ่ ไม่ ใส่หรอมีหรอบ่
ให้มันโทรไปเด้อ ก็เราเอาพับปิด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 ย่ำเข้านั่น
อิหยังล่ะ
เปิดน้ำไม่น้ำใส่
ฮะ ใจไม่ใช่ล่ะ
เปียบอกว่าสีทุบไปละมันอยู่หมกว่าปลาบอก
เออปิดปิดนะปิดจะฟังนี่พ่อ
เขาเอาพับปิด
เออปิดจะฟังพี่
ไปก่อน
ระวังนะจากมันสิพาเอ็ดตำปังเด้อ
มันยังบ่ได้ยากเขาอีก
ระวังเอ็ดตำปังเด้อ
ใช่เราเป็น ไม้ปูนอยู่
แต่ว่าอย่าป่าดินก็บ่เป็นหยังดอก
บ้านเดียงข้างหลังหมดเลยก่อน
ผู้หับยังงัดเด้อ
เขาเก็บมันนั่นตัวเขาเก็บไปไว้
ใช่ก่อน
นี่ผู้เสือเขียวเพิ่นก็มาจากประเทศลาวเด้ครับ คนประเทศลาวมาได้เมียอยู่ฝั่งไทยเนาะ มาพ้อของไทยก็ติดแอนแตนเนาะ ปกติก็เล่าอยู่ฝั่ง พุ่นละฝั่งซ้ายพุ่นละเนาะ แต่เพิ่นได้มาแม่บ้านอยู่ฝั่งไทย เมื่อบ้านก็บ่อยากเมื่อนะครับติดดีครับไปยังบ้าน นะครับ
โอ้ยว่าจะหาอย่างนึงเงินน้ำ
เอาตัวเอาของน้อยไปงามอยู่ว่ะ เห็นอีลาบ คือจะเลี้ยงจอมกินเลยได้กันอีลาบคือจะเลี้ยง โอ้ยข้อยาวโคตรไม่กินใบใหม่ง่ายนะ
เอามาเรียกในปูจักตัวแน่ในวัดโธ่
อีลาบ โอ้นะเลี้ยงกัน
มั่างไฟออกว่าซั่นเพิ่นว่ากดไฟ นะครับ สายไฟเอาออกจากห้องน้ำเนาะ เพราะว่าบ่มีสร้างก็ได้ตัด เอาคันเอาลงแล้วก็ตัดเนาะ ตัดแล้วก็เอาผ้าเทปเขียนไว้นะครับ ผลเขาก็เริ่มมั่างแล้วนะครับ มั่างก็เฮ็ดใหม่เนาะ ตั้งใหม่ นี่คือ คนออกมาบ่ทันหลายนะครับ ส่วนมากก็สิมีอยู่4 5 6คนที่ออกมาแล้ว แต่ว่าพี่น้องส่วนหนึ่งอยู่ทางบ้านเนาะ บ่ได้ประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่า มั่งซื่อๆเนาะ นะครับ นี่คือในส่วนที่ สิก่อสร้างเพิ่มเติมเนาะ แต่ว่าไม้ส่วงเทิงก็ดีอยู่เป็นบางอันเนาะ แต่ว่าส่วน ต่างๆมันก็เพพังไปหลายแล้วนะครับ ก็สิได้เฮ็ดใหม่สวยๆเนาะ ครับผม ก็แล้วแต่เนาะ
ไม่ใช่บ้านเด้
แล้วแต่สร้าง แล้วแต่เฒ่าแต่แก่เพิ่นเนาะเหมาะสมส่ำใดก็ว่าไป
บ้างออกตั้งออก
นะครับ
ตามผู้ดีวะ ผู้ตัวละโอ้กับเมียมันจังอันนี้